กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านมื้อนี้พี่น้องค่ำแล้ว อาจสิบ่ลงหูลงตาปานใดเนาะมื้อนี้สิขอกินข้าวอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับแกงเห็ดเฮาหั้นล่ะพี่น้อง แกงเห็ดเฮาไปหาหั้นล่ะ แกงแล้วก็แบ่งให้แม่เฒ่านี่เด้พี่น้องนี่ตู้เพิ่นแม่เฒ่าเรือนใกล้นี่ มีหยังก็แบ่งเพิ่นกินแบ่งกันกิน ห้องครัวเราก็ กระท่อมนอนเย็นกลายเป็นครัว อันแสนสุดหรูของข้อย สิมาแต่งพาข้าวพาน้ำเนาะ บ่ได้เบิ่งตอนแกงเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า พูนหม้อพี่น้อง เพราะว่ามาแล้วก็เราบ่ได้อยู่ เฒ่าแม่เพิ่นจัดการมาแล้วพัด เราผัดล่วงไปเยี่ยมยามพ่อบ่าวฝั่งลาวเลย เพิ่นมาแต่โรงหมอเนาะ มาจากแก่งกอกเราก็ฮอดเรือนหว่างประมาณฮอดประมาณเที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาจากแต่โรงหมอแหละเนาะ ไปเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ ไปโรงหมอก็ไปยาม มาฮอดเรือนก็ไปยาม เที่ยวไปคุมื้อหั้นแหละพี่น้อง ไปแล้วก็ไปกินเพิ่นนำ <laughs> ไปกินข้าวปุ้นกับบ่าวบอยเพิ่น ไปเจอแล้วก็กินเนาะ มีหยังก็กินนำกัน มีหยังกินอยู่เรือนเราก็เอาให้เพิ่นหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเนาะ จั่งใดก็ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะเด้อ ถ้าว่าผิดพลาดใดเว้าบ่เข้าหูก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆก็อดเบิ่งอดชมไปนำกันจนจบเด้อจ้ะเด้อ อย่าถิ้มอย่าปะเราเด้อ เราสิเฮ็ดบ่ถูกหูถูกตาถูกใจก็ตักเตือนเราหั้นล่ะ เม้นเข้ามาได้ เม้นเข้ามาติชมได้เนาะ บ่ว่ากัน เพิ่นแฮ่งมั่งเฒ่าแม่เพิ่นจัดการก่อนเรียบร้อย เราว่าอย่าเพิ่มมัน ลืมบอกซะว่าอย่าเพิ่มเฮ็ดเด้อว่ะ เข้ามาเราจั่งสิแกงสิถ่ายคลิป มาแล้วเรียบร้อยแล้ว เห็ดครึ่งตา เพิ่นก็ตักเมือนา นำเนาะ มื้อนี้เพิ่นเมือนอนนามื้อนี้กับลูกชาย ลูกชายก็กินข้าวแล้วก็เมือนำหลัง ก็สิหลายเติบอยู่ ก็เพิ่นแบ่งเมือนาแล้วก็เพิ่นแบ่งให้แม่เฒ่าเรือนใกล้นำเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมดจอป๊าติ โดนโดนกินเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย สิไปอีกอยู่ สิไปหาอีกอยู่ ยังบ่ยอม
กับที่เขานี่
สวัสดีพี่น้า
สวัสดีป้าลุง
โอแม่เอาอา สบายดีพ่อลุงอาคุณบุญบ่มีคน
มามามาเอิ้นพี่
สวัสดีป้าลุง
ร้อยอาบน้ำเลย
อาบแล้ว เราค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม ที่เคารพรัก
จะไปร้อย สวัสดีป่าลุงวันนี้มากินข้าวแลงนำกัน
อืมกินข้าวแลงนำกัน
เออเอา
มันเป็นยังอะ
ขออภัยพี่น้อง
อ้าวทิปเข่าตีนข้างเดียว
โอ้ย ติบขาวก็ได้ ติบหนึ่งได้ลูกเอามาอีกติ
ข่าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ถ้ามันกินแค่เธอหนึ่งเดียว
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มา
มันก็เป็นใหญ่ คำ
กินกับหยัง
แล้วปนเฮ็ดเนี่ยปวกตาบ
นั่นแหละแซ่บ
เออแม่ใหญ่บ่ได้แกงใส่ได้เฮ็ดปกตามเนาะแม่ใหญ่ป่น
ถ้าเฮ็ดดอกหนึ่งในหัวนะพวกคาม
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลง
ปนสะโคกนะ
ป่นใส่หยัง
ปนใส่เครื่อง ใส่โคก ปนใส่โคก เบิดแล้วกินเบิดแล้ว
ลูกสาวก็ลองฮะ
แล้วคือบ่จกเอง
กินลูก
มันบ่มี
แม่ก็ขอเป็นตากล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
ขมแท้
ช่วงนี้เฮ็ดผิดหลายเลย
บ่มีแล้วว่าก็ข้อยก็ เบิ่งอยู่ตัวใดบ่เฮ็ดบ่ที่เบื่อก็บ่เอาแล้ว
คันมีเขาก็ตายอยู่เนื้อเหมือนเขากินก่อนทุกเจ้า
พี่น้องเอ้ย
ฤดูนี้ ให้เอาเฮ็ดมา ปรุงแต่งเป็นอาหารระวังเด้อ
แซ่บพี่น้อง
อย่าได้เฮ็ดผิด
อันนี้เฮ็ดเผิ่ง
กินกายมันสุก
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอา
แกงใส่ยอดติ้ว
อืม
อืม
มันเหรอยา
ปั่นข้าวให้ลูกสาว แกงใส่ยอดติ้วผักอี่ตู่
อันนี้ลูกเช้าจะบ่
กินลูกกินละลายจังใหญ่ไวๆ
นอนนอน
คนที่มา
มันยากกว่าแกง กินเลย
ให้ปวกสาย จักไพ่ถอนออก
นี่ที่เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องบ่ได้กินข้าวอยู่บ้านแต่ท้องเนาะ อาชีพ บ่ลงหูลงตาจักหน่อยเด้อ โดนๆเทื่อหนึ่งเนาะบ่เป็นหยัง
ทุกคมบ่
ขมบ่ มันถือเฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดเผิงวาย
เออ
ดอกมันเหลือง
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้ากิน เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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 สีเหลืองๆอ่ะ
อืม เฮ็ดไข่น่ะแซ่บเลย เอาบ่ล่ะ มันบ่เฮ็ดไข่ดอก
เฮาบอกเคยกินเห็ดเผ็ด
ครับครับ
เฮาบอกเคยกิน
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดซัมมะปี บ่มีชื่อ
เห็ดรวม บ้านเฮาในเฮ็ดซ้ำมาปีอยู่ ได้เฮ็ดพอหาหกดอก
หวยก็มีแต่ลายไปแท้เห็ด
เอาบ่วงซะ
แต่กิกกี้ดอนไก่หน้าเฮาล่ะพี่น้อง แต่พอน้องแขกบ่ทำมาอยู่เนาะ ขึ้นจากลำหน้าแลนไปหาเอาน้ำหมูนึง ครึ่งกระตา ท้องหมูแล้วก็พอแกงเลย
เฮาได้ใส่อยู่กับไผ
เกือบเต็มกระตา ร้อยวันเกิด
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้นะหายากอะพี่น้องบ่ค่อยมีแถวใกล้นี่ก็มีอยู่ไกลๆ
มันอึด
ก็เออคาราเมอร์
คนหลาย
น้ำจะไปใช้ที่เมื่อหน้าแล้วลูก เมื่อเมื่อเริ่ม
น้องไม่ต้องกันอยากอะไร
มาค่ำมาสิอยากนะฮะ
มันคือย่างไปแซวๆ
บ่ทันพากันอยากกินข้าวครับ ยังเว้นอยู่ แล้ว สิอยากตอนน้ำหัวแรง อยากมากล่ะ
ไผ
มันเย็นอยู่บ่ พี่น้องว่าจะให้เฮา เฮ็ดคลิปนอนหน้ามึงดูจังมื้อเอาค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยแบบแบบว่ามัน จากลำบากในจักหน่อยพี่น้อง กอกก็ออกค่อยๆได้กับมันใส่ของไฟฟ้าน่ะมีแล้ว ห้องน้ำก็บ่มีพี่น้องก็เอาไฟกินข้าวอยู่ นอนก็มันมันลำบาก
ลำบากอยู่
อ๋อสูบน้ำเผื่อสิเต็มกระถาง
ลำบากเนี่ย ใจไปส่งหนูกลางดงก็ว่าทุ่งก็ว่า
ปั่นปั่นข้าวค่ะ ปั่นข้าวให้น้องสาวกับปั่นเฮา ยังนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิกินหมด อย่าเกลือกดินเด้ออาบน้ำไปเด้อ
เรื่องเนาะ
ย่างเมื่อบ่
ย่างนี่จะออกกำลังกาย
มันเจ้าก็ขี่รถอีเตอร์นะคะมา ไปบ้านไปอีกรอบสอง ไปสวดกระตาเพิ่นสองคน ไปอีกก็ไอ้ชม รอบสอง <laughs> ได้ผู้ละครึ่งกระตา เอาเข้าก็แหละใช่ไหมเอามาไฟมาใส่ข้าวแกง ได้ด้วยพี่น้องเด้อ ยังเต็มถ้วยคือเก่าอยู่ ของเฮาก็กินข้าวปุ้นมาแต่เฮือนบ่าวฝั่งลาวเด้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เลียมือนำ
ขอบคุณทุกท่าน
<laughs> แซ่บแฮง เลียศอกพร้อม ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะเด้อถ้าผิดพลาดใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี